เฮ้ยไอ้2รุ่นเนี้ยมันแจ่มจริงเว้ยเป็นตัวที่คนชอบสายถ่ายรูป Beauty Selfie เนี่ยต้องชอบมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมันมากกว่า OnePlus Nord CE 2นะครับคือ OnePlus Nord CE 2อ่ะมันไม่มี Always On Display แล้วก็เป็นแบบตัวสแกนนิ้วมือตรงนี้ให้ครับเย็ดแค่โคตรสุดโคตรเอา เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้กลับมาอยู่ผมยูชิกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับสมาร์ทโฟนจากทาง vivo นะครับก็คือ vivo v23e ตัวนี้นี่เองนะครับผมก็หลังจากคราวที่แล้วนะครับที่เรารีวิว OnePlus ไปเนาะก็ทิ้งทวนไว้ว่าจะมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่เราจะมารีวิว และเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนชอบนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว vivo v23e นี่เองนะครับก็ v23e เนี่ยกับ V23 เนี่ยเปิดตัวออกมาในปีนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นที่ยอมรับในหลายๆฝ่ายนะครับว่าเฮ้ยไอ้2รุ่นเนี้ยมันแจ่มจริงเว้ยเป็นตัวที่คนชอบสายถ่ายรูป Beauty Selfie เนี่ยต้องชอบมากๆนะครับก็ต้องเล่าถึง condition เหมือนเดิมอีกนะครับก็ใครจะข้ามไปดูรีวิวเลยก็สามารถกดข้ามได้นะครับ condition ของผมก็คือว่าซื้อให้อาม่าใช้เครื่องเก่าของอาม่าเนี่ยใช้ Samsung J7 สมัยปี 2017 นู่นก็โทรศัพท์ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับก็เลยอยากจะจัดตัวใหม่ให้กับอาม่านะครับทีนี้เนี่ยก็คิดอยู่นานว่าจะซื้อแบรนด์ไหนดีตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะซื้อ OnePlus ให้อาม่าใช้ดีไหมแต่ว่าอาม่าเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้เครื่องสเปคแรงขนาดนั้นเราก็เลยคิดว่าเอาราคาที่มันแบบหมื่นต้นๆนะแล้วก็มีการอัปเดตที่นานนะครับแล้วก็ลื่นๆเนาะแล้วก็อาม่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบวิดีโอคอลหาลูกๆหลานๆนะครับแล้วก็ชอบถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยถ้าพูดถึงถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆไม่ว่าจะกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็ตามเนี่ยมันต้อง vivo ดีวะนะครับผมก็เลยดูนะฮะว่าจะซื้อซีรีส์ไหนทีนี้มันประสบเหมาะพอดี v23e มันออกมาตอนแรกดู V23 เฮ้ยราคามันแพงเว้ยมันเป็นแบบโทรศัพท์วัยรุ่นเว้ยสเปคมันดีทุกอย่างมันดีกล้องมันโหดสัตว์เลยแหละแต่ว่าเฮ้ยอาม่าเราใช้อ่ะ V23 มันแบบเกินตัวไปหน่อยปะพอดีเลยครับมี v23e ออกมาเนี่ยคือแบบตอบโจทย์สุดๆเดี๋ยววันนี้มารีวิวกันนะครับเอาในส่วนของตัวภายนอกก่อนเลยแล้วกันตัวภายนอกนะครับก็ vivo v23e นะครับมาพร้อมกับ RAM 8 ROM 128 นะครับนะมันติดไว้ตรงนี้เลยครับนี่นะติดไว้ตรงนี้ให้เลย นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นผ่านกสทชเรียบร้อยนะครับผมก็แอบแกะออกมาแล้วแล้วก็มีสติกเกอร์เนี่ยครับที่แตะนะครับเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับก็คือว่าเป็นสติกเกอร์ที่พอลอกแล้วเนี่ยมันจะทิ้งตัวคราบไว้นะก็คือเป็นแบบ vivo เนี่ยเห็นปะมันจะทิ้งคราบตัว vivo ไว้นะครับซึ่งมันจะทำให้ดูง่ายมากว่าเครื่องไหนที่แกะแล้วเครื่องไหนที่ยังไม่ได้แกะนะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับเวลาเราไปซื้อของซื้ออะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเอ้ยร้านบอกว่าใหม่ยังไม่แกะกล่องเนี่ยอ้าวสติกเกอร์มีรอยแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับผมอะไรเงี้ยผมว่าตรงนี้ดีก็เดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับสเปคคร่าวๆนะครับก็คือตัวนี้ครับหน้าจอ 6.44 นิ้วนะครับจอเป็น AMOLED 24 บิตนะครับ1080 x 2400 พิกเซลนะครับกล้องหลังเนี่ยให้มากล้องหลัก 50 ล้านกล้อง Ultra Wide 8 ล้านและ macro 2 ล้านนะครับกล้องหน้าให้ 44 ล้านมานะครับ CPU เป็น MediaTek Dimensity 810 Octa Core นะครับ ความเร็ว 2.0 GHz นะครับ Android นะครับ เป็น Android 11 ครอบทับด้วย FunTouch OS นะครับ แล้วก็หน่วยความจำ RAM 8 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่ 4,050 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 44 วัตต์นะครับผมก็อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆนะครับที่เราได้เอามาพูดคุยกัน ทีนี้สเปคแบบเจาะลึกนิดนึงนะครับในส่วนของจอแสดงผลนะครับ จอแสดงผลเนี่ยเป็น 24 บิต 16 ล้านสีนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น Water Drop Display นะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าหยดน้ำนะครับอ่ะผมเปิดเห็นไหมหน้าจอจะเป็นหยดน้ำนะครับ เป็น Water Drop Display นะครับ 6.44 นิ้วความละเอียดเนี่ย 2,400คูณ1080 แล้วก็อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 60 Hz นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ ในราคาหมื่นกว่าบาทที่เป็นจอ 60 Hz แต่ว่าถ้าใน condition ของผมแล้วไม่มีปัญหานะครับอาม่าใช้ 60 Hz อยู่แล้วนะครับ วัสดุตัวเครื่องนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นกระจกนะครับ แล้วก็กรอบด้านหลังเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าทำเงามานะครับ ก็คือสวยงามมากๆ แล้วก็มีสีให้เลือก 2 สีครับ คือสีขาวสี blue นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือสีโกนะอันที่ผมสั่งมาสีโกนะครับ แล้วก็จะมีสี blue แล้วก็สี white นะครับ แล้วก็พวกถาดทรงถาดซิมนะครับ ก็รองรับแบบ2ซิมการ์ดนะครับ แล้วก็เป็นไฮบริดซิมนะ ใส่ได้ทั้งซิมการ์ดแล้วก็memory รองรับ 5G นะแล้วก็ CPU เนี่ย โอ้โห บอกได้เลยว่าเป็นแบบ MediaTek นะครับ Dimensity 810 อาจจะไม่ได้แรงเท่าตัว OnePlus CE 2 ที่เรารีวิวไป แต่ว่าตัวนี้มันเพียงพอแล้วครับ ถ้าพูดถึงนิยามของโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นโทรศัพท์สำหรับนักถ่ายรูปโดยเฉพาะนะครับ กล้องหน้าแบบ 44 ล้าน auto focus นะครับ แล้วก็กล้องหลัง 50 ล้านนะฮะแล้วก็ ultra wide 8 ล้าน โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ในตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปเจาะเรื่องสเปคกล้องกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน Android นะครับ เป็น Android 11 ครอบทัชด้วย FunTouch OS นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ดีมากๆ RAM 8 ROM 128 นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ8 กิกเนี่ยใน Android ผมว่ามันมาตรฐานนะ แล้วก็ ROM 128 เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ ผมว่าอาจจะไม่พอเพราะว่าขนาดไฟล์ของรูปภาพอาจจะเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาม่าผมเนี่ยชิวๆสิวๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในเรื่องของสเปคกล้องว่าสเปคกล้องให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเค ไป แต่ว่าในส่วนของการถ่ายรูปที่เป็นโทรศัพท์เนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของการโฟกัสก็มี eye detection มาให้ครับ การโฟกัสแบบตา ซึ่งโอ้ยดีมากนะครับ ทั้งพูดถึงในมุมของคนแก่ที่ใช้ แล้วก็ในมุมของวัยรุ่นที่ใช้ด้วยนะครับ การโฟกัสตาเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่อ่ะอย่างกล้องเนี่ยก็ต้องเป็นตัวแล้วแบบหลายหมื่นนะครับ ตัวละ40,000 50,000ถึงจะมีฟังก์ชันแบบการจับตานะครับผม อย่างกล้องที่ผมใช้เนี่ยนะครับ EOS R5 เนี่ยตัวละแสนกว่าบาทเนี่ยก็มีฟังก์ชันในส่วนของการ eye tracking นะครับมาให้นะซึ่งโทรศัพท์ตัวนี้นะครับได้มาด้วยเช่นเดียวกันนะ มันมีพวกแบบ AI Camera มี Beauty นะครับ มีมาให้หมดเลยนะครับ ผมถ่าย HDR ได้นะครับ อะไรในส่วนนี้ ในส่วนกล้องหน้า 44 ล้าน ถือว่าให้มาเยอะมากๆนะครับ f 2.0 แล้วก็สามารถถ่าย HDR ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของโหมดวิดีโอกันบ้างนะครับ วิดีโอเนี่ยก็ในส่วนของกล้องหลังนะครับ สามารถถ่าย Full HD นะครับในส่วนของ 60 เฟรมได้นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยนะครับก็เป็น Full HD 60 เฟรมเช่นเดียวกันนะครับเซนเซอร์การนำทางนะครับมีมาให้หมดนะครับแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยก็มีสแกนนิ้วมือมาให้นะครับแล้วก็มีในส่วนของการสแกนหน้ามาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าดีมากๆเซ็นเซอร์อะไรต่างๆก็ใช้งานได้ดีหมดนะครับ Wi-Fi นะครับรองรับ Wi-Fi 6 นะครับผม Bluetooth 5.0 นะครับ USB Type C เป็นแบบ 2.0 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเหมือนกับตัว OnePlus นะครับ Nord CE 2 นั่นเองนะครับก็ USB ยังเป็น 2.0 อยู่นะครับแต่ว่าตัว Fast Charge เนี่ยนะครับก็เป็น 44 วัตต์ แล้วก็เป็น C2 USB นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับผมก็ในส่วนของ vivo นะครับตัว v23e หน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ด้านหลังกล่องครับก็เป็นกสทชเรียบร้อยนะครับรองรับกสทชเนาะด้านหลังนะเป็นสีทองครับเขียนว่าทองแบบทองเลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีสติกเกอร์ตรงนี้ที่ผมแกะไปแล้วนะครับก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราแกะลอกมันออกไปแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะทิ้งคราบไว้แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยมันก็จะทิ้งคราบไว้แบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดด้านหน้ามาก่อนเลยนะครับอันนี้คือผมแกะใช้เครื่องเรียบร้อยแล้วนะนี่คือในส่วนของตัวเครื่องนะครับสีที่ผมซื้อมาก็เป็นสีทองนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม พอโดนแสงปุ๊บเป็นสีทองแบบสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องอีกทีหลังนะเดี๋ยววางไปก่อนอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับก็มีครบกว่าตัว OnePlus ที่เราได้รีวิวไปในช่องนะครับก็คือเขามีหูฟังแถมมาให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเอาออกมาทีละอย่างเนาะนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับเป็น Fast Charge นะครับผมของ vivo นั่นเองนะฮะนะครับ Fast Charge ของ vivo ก็คืออันนี้เป็น 44 วัตต์นะครับแล้วแบบ 44 วัตต์หัวแค่นี้ครับคือสุดยอดมากนะครับ vivo คุณทำออกมาได้แบบสุดยอดมากๆ 44 วัตต์แม่งหัวชาร์จเล็กจังแล้วก็ในส่วนของตัวหูฟังนะครับมีมาให้นะฮะหูฟังก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นจุกๆนะครับแล้วก็ของ vivo แท้เลยนะครับอันนี้ผมจะเก็บไว้นะเพราะว่าคิดว่าอาม่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับเป็นสายชาร์จครับของทาง vivo นะฮะผมเป็น USB to C นะครับเหมือนกับทางของ OnePlus เลยแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมแยกมาให้นะครับนี่เข็มจิ้มซิมเป็นรูปหัวใจนะเดี๋ยวคุณดูด้านหลังนะเนี่ยเป็นรูปหัวใจนี่แล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นอย่างนี้ ถือว่าแบบน่ารักอะ่ะเป็นรูปหัวใจด้วยนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ในส่วนของทาง OnePlus ไม่ได้แถมมาแต่ว่าทาง vivo มีนะครับก็คือหางหนูเป็น Type C to Jack 3.5 นะครับผมในตรงนี้นะก็ในส่วนของตัว vivo นะครับเขาตัดแจ็ค 3.5 mm ออกไปแล้วนะครับเขาก็เลยแถมหางหนูนะครับเหมือนกับของ iPhone อะนะครับ iPhone มันเป็น 3.5 to Lightning ใช่ไหมอันนี้เป็น Type C to 3.5 นั่นเองนะครับผมนะซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ให้อาม่าแน่นอนผมจะยึดไว้นะครับผมจะเอาเก็บไว้เพราะว่าอาม่าผมไม่ได้ใช้หูฟังในการโทรการคุยอยู่แล้วนะครับส่วนมากแกก็จะเปิดลำโพงอันนี้ผมจะเอาไปใช้กับ iPad Pro นะครับยึดไว้อันหนึ่งนะโอเคอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับสิ่งที่คุณจะได้ไปครับ1ตัวเครื่องครับ2คือเคสที่แถมให้ในกล่องนะครับผมมีสายชาร์จหัวชาร์จแล้วก็หูฟังนะครับเข็มจิ้มซิมแล้วก็ในส่วนของหางหนู7อย่างนี้นะครับที่คุณจะได้ไปในส่วนของการซื้อ vivo v23e นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะเคสเนี่ยผมขออนุญาตไม่แกะออกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเคสใสเนาะนะครับก็ในส่วนของสีเนี่ยก็สามารถดูผ่านเคสได้เลยนะครับนี่คือ vivo v23e นะครับกล้องมีทั้งหมด3ตัวด้วยกัน นะครับผมตามที่ทุกท่านได้เห็นเลย ซึ่งมันแบบสวยงามมากๆนะครับในส่วนของกล้องเนี่ยก็มีทั้งหมด 3 กล้องแล้วก็มีแฟลชมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตามสเปคที่เราได้บอกไปข้างต้นนะทุกท่านอาจจะไม่เห็นกล้องเนาะ นี่ครับนะครับแล้วก็ตรงตูดครับก็เป็นลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นลำโพงนะแล้วก็เป็น Type C นะครับแล้วก็ฝั่งขวาตรงเนี้ยนะครับเป็นที่ใส่ซิมนั่นเองนะครับใส่ซิมจะอยู่ตรงตูดนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคด้านซ้ายเนี่ยคือไม่มีปุ่มอะไรเลยนะด้านซ้ายคือโล่งไปเลยครับ ในส่วนของตัวโทรศัพท์ด้านซ้ายคือไม่มีปุ่มอะไรนะครับด้านบนเนี่ยมีไมค์หนึ่งตัวนะครับมีไมค์หนึ่งตัวตรงนี้แล้วก็การใช้งานเนี่ยฝั่งขวาหมดเลยครับ นะการใช้งานพวกปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มเปิดปิดนะครับอยู่ฝั่งขวาหมดเลยนะครับในส่วนของเคสเนี่ยอันนี้ผมให้คะแนนมันเยอะนะเพราะว่าผมชอบเคสใสแบบนี้มันควรจะทำอย่างนี้OnePlus ที่เรารีวิวไปมันเป็นเคสขุ่นนะครับผมมองว่ามันไม่โชว์ตัวเครื่องอ่ะอันนี้มันโชว์ตัวเครื่องมากกว่าใส่แล้วก็ยังสวยในส่วนของการรีวิวในส่วนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวโซเชียลมีเดียนะครับดูหนังฟังเพลงกล้องเกมแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์การนำทางนะครับในส่วนของโซเชียลมีเดียก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว vivo v23e ในการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับได้ลื่นทุกแอปนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ IG Facebook TikTok อะไรก็ตามนะครับดู YouTube อะไรเงี้ยคือลื่นทุกแอปนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งาน multifunction อะไรเงี้ยนะครับการเปิด2หน้าจอหรือการสลับแอปเร็วๆเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเมื่อเทียบกับ OnePlus แล้วเนี่ยนะครับที่เรารีวิวไปเนี่ยแอบจะลื่นกว่านะครับแอบจะลื่นกว่าตัว OnePlus นิดหน่อยแต่ว่าข้อเสียหลักๆที่ผมแบบเห็นชัดเลยก็คือว่าด้วยความที่หน้าจอมันเป็น 60 Hz นี่เองใน rate ราคา 13,000 บาทนะอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าคุณไม่เคยเล่นจอที่มันเป็น 90 Hz 120 Hz 100แบบ44 Hz อะไรก็ตามเนี่ยนะครับโอเคมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นมาก่อน 90 Hz 144 Hz อะไรเงี้ยมาก่อน 120 Hz เนี่ยแล้วพอมาเล่น 60 Hz เนี่ยมันจะดูแบบว่ามันดูกระตุกกระตุกมันดูแบบว่าไม่ลื่นนั่นเองนะครับแต่ก็อย่างว่าใน condition ของเรานะครับอาม่าใช้ไม่จำเป็นต้อง 90 Hz 60 Hz ก็เพียงพอถ้าเป็น condition ของผมที่ผมซื้อมาเนี่ยโอเคมันโอเคละนะครับเพราะว่าผมก็คิดในส่วนของตัวนี้มาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้งานเนี่ยถ้าเน้นเล่นเกมนะตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะ 60 Hz เนาะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ถ้าถามว่าไอ้ตัวโทรศัพท์ตัวนี้มันเหมาะกับใครเหมาะกับสายถ่ายรูปมากกว่าเพราะดูคุณดูจากสเปคกล้องที่ให้มาดิกล้องหลัง 50 ล้านกล้องหน้า 44 ล้านแล้วมีการใช้ Eye Auto Focus นะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้มันถือว่ามันแบบเป็นกล้องสายถ่ายรูปเลยทีเดียวนะครับโซเชียลมีเดียนะครับผมให้ 9 เต็ม 10ไปการหักไปในเรื่องของจอที่เป็น 60 Hz แล้วก็ในส่วนของดูหนังฟังเพลงครับตัวนี้ก็เป็นลำโพงเดี่ยวเช่นเดียวกันกับ OnePlus นะครับ Nord CE 2 เนาะดูหนังถามว่าโอเคไหมก็ดูได้โอเคระดับหนึ่งเสียงดังไหมก็ดังในระดับหนึ่งแต่ก็อาจจะสู้ตัวลำโพงคู่ไม่ได้นะครับถ้าคุณเป็นคนสายดูหนังนะครับแล้วต้องการเสียงคุณภาพที่มันจะหนักจะเต็มนะครับแบบสุดๆไปเลยเนี่ยอาจจะต้องลองมองหาตัวอื่นที่เป็นลำโพงคู่นะครับตัวนี้เนี่ยลำโพงเดี่ยวเสียงดังไหมก็โอเคดังในระดับหนึ่งแต่เดี๋ยวก็อย่างว่าครับมันก็สู้ตัวลำโพงคู่ไม่ได้แล้วก็ในเรื่องของการฟังเพลงตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับการฟังเพลงลูกทุ่งเพลงอะคูสติกกีตาร์อะไรมากกว่าจะไม่เหมาะกับการ ฟังเพลงในส่วนของเพลงร็อก EDM นะครับเหมือนกับตัว OnePlus เป๊ะๆเลยนะครับผมในส่วนของดูหนังฟังเพลงผมให้มันสัก8เต็ม10และการหักในเรื่องของเบสที่มันยังไม่ตึบแล้วก็ในส่วนของลำโพงที่มันเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับผมหักไป2คะแนนนะในส่วนของกล้องอันนี้อาจจะได้คุยกันยาวนะครับจนต้องขออนุญาตเปลี่ยนแบตกล้องก่อนกลัวมันแบตมันหมดนะฮะโอเคเราเปลี่ยนแบตเรียบร้อยนะครับในส่วนของกล้องเนี่ยนะครับกล้องหลัง 50 ล้านนะครับบวก 8 ล้าน ultra wide ซึ่งเอาไปใช้งานเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับในส่วนของกล้องหลังเนี่ยนะฮะกล้องหลักเนี่ยคือเป็นแบบจุดเด่นมากๆนะครับกับ 50 ล้านของมันนะครับแล้วก็การใช้กล้องหลักเนี่ยถ้าถ่ายรูปนะผมแนะนำว่าให้เปิด AI ไว้นะครับมันจะทำให้สีนะครับมันสดมากๆแล้วก็ในส่วนของการถ่าย macro เนี่ยก็สามารถถ่ายได้เช่นเดียวกันนะครับ macro 2 ล้านถามว่ามันใช้งานจริงได้ไหมผมมองว่าถ้าจริงจังเลยอาจจะใช้งานจริงไม่ได้แต่ว่าเหมือนแบบเขาใส่มาเพื่อแบบว่าเอ้ยให้มันมีเฉยๆอะนะครับในส่วนของ macro นะอันนี้คือพูดตรงๆเลยนะครับผมมองว่ามันพอไปถ่ายได้แต่ว่าถ้าจริงจังอ่ะอาจจะไม่ได้นะครับในส่วนของกล้องหลักเนี่ยนะครับ50 ล้านเนี่ยคือสวยนะครับสวยแล้วก็ beauty เนี่ยก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเช่นเดียวกันนะในส่วนของ beauty เราสามารถปรับได้หมดเลยเอฟเฟกต์แสงฟิลเตอร์อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ skin tone เนี่ย vivo เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับก็ออกแนวไปทางหวานๆนะครับถามว่าสู้OnePlus ได้ไหมผมมองว่า vivo อาจจะหวานกว่านะในส่วนของตรงนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยนะครับภาพนิ่งเนี่ยนะครับ44 ล้านมี Eye Auto Focus ได้แต่ว่า Eye Auto Focus เราต้องไปเปิดนะครับไปเปิดในฟังก์ชันของกล้องนะมันถึงจะขึ้นให้เพราะว่าตอนที่ผมซื้อมาตอนแรกเนี่ยเอามาเปิดใช้งานเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับมันเป็น face detection แทนนะครับเราก็ต้องไปเปิดนะมันสามารถเปิดเลือกได้เลยครับว่าคุณจะล็อกตาซ้ายหรือตาขวาหรือคุณจะเลือกให้มันเป็นแบบ auto ก็ตามนะผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น auto ดีกว่านะครับการถ่ายการ beauty อะไรเงี้ยคือดีมากๆนะครับผมแอบชอบกล้องหน้ามากกว่ากล้องหลังนะผมรู้สึกว่ากล้องหน้าของมันนะมันเด่นมากๆเลย คุณผู้หญิงใครที่จะเอาไปแบบว่าไลฟ์ใน TikTok ถ่ายวิดีโอลง TikTok หรือว่าใครก็ตามที่อาจจะต้องใช้หน้าทำมาหากินเนี่ยนะครับผมว่า vivo เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลยที่คุณแบบว่าควรที่จะนึกถึงไว้เป็นอันดับต้นๆในการซื้อโทรศัพท์อะถามว่าแบบเออต้องซื้อ iPhone ไหมต้องซื้ออะไรเงี้ยผมมองว่า iPhone อะกล้องมันเรียวนะคือถ้าเกิดว่าคุณไม่แจ่มจริงอะคุณไม่เด็ดจริงอะผมว่า iPhone อะไปไม่รอด iPhone เนี่ยคือถ่ายออกมาแล้วต้องเอามาแต่งต่อเยอะมากนะครับน้อยคนมากที่ใช้กล้องสด iPhone ถ่ายแล้วลง แต่ vivo คุณสามารถถ่ายแล้วลงได้เลยนะครับคุณก็ดู skin tone จากรูปภาพที่ผมเอาขึ้นมาให้ได้ดูกันนะครับมีทั้งกล้องหลังที่เอาไปถ่ายวิวถ่ายอะไรแล้วก็มีทั้งกล้องหน้า คุณลองดูแล้วกันว่าหน้าเหียกๆอย่างผมเนี่ยถ่ายออกมายังแบบ beauty ขนาดเนี้ยโอ้โหคนอื่นเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับนะครับในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยก็สามารถเลือกความงามเลือก bokeh ได้เช่นเดียวกันนะเอออันนี้คือแจ่มเว้ยนะครับคือคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเอา f ได้เท่าไหร่นะครับ f ต่ำสุดอยู่ที่ 1.0 นะครับแล้วก็ f สูงสุดอยู่ที่ 16 นั่นเองนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะชอบถ่ายคนเดียวนะครับไม่ได้แบบว่าถ่ายกับใครเนี่ยผมว่า f 2กำลังดีนะครับไม่มันไม่ละลายเกินไป แล้วก็มันไม่ได้แบบว่า bokeh จนเกินไปผมซึ่งอันเนี้ยที่กล้องที่เราถ่ายอยู่เนี่ยก็ใช้ f2 นะครับมันก็จะแบบว่าเนี่ยเก็บได้หมดพอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเอาวัตถุอะไรเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันก็จะละลายพอสมควรเห็นปะนะครับนะครับโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ f2 กำลังดีนะอันนี้คือส่วนภาพนิ่งผมให้มัน10เต็ม10นะครับถ้ามีให้ล้านก็ให้ล้านเลยนะครับในส่วนภาพนิ่งไม่มีอะไรจะตินะครับทีนี้ในส่วนของวิดีโอกันบ้างนะครับในส่วนของวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับในส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ Full HD 60 เฟรมนะครับก็ดีกว่า OnePlus นะ OnePlus แม่งได้แค่ Full HD 30 นะแล้วก็กล้องหลังเนี่ยก็ได้ Full HD 60 เฟรมเช่นเดียวกันนี่ผมเปิดแฟลชด้วยก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยไม่มี 4K มาให้ถ้าเป็น OnePlus เนี่ยกล้องหลังเรามี 4K 30 มาให้แต่ผมบอกเลยว่าน้อยมากที่ใช้ 4K ในการถ่ายในกล้องมือถือนะผมมองว่าณปัจจุบัน Full HD ยังกินขาดอยู่ก็ทั้งในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่ต้องส่งในเรื่องของการบิตอัดไฟล์ด้วยนะครับ Full HD มันยังใช้งานได้ลื่นไหลกว่านะครับก็อันเนี้ยให้มาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับซึ่งเหมาะกว่า OnePlus ที่จะเอาไปทำงานวิดีโอคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ตามหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TikToker นะครับหรือว่าเป็นไลฟ์ใน IG นะครับผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเหมาะกว่านะครับแล้วผมจะบอกว่าไอ้ฟังก์ชัน Eye Auto Focus ของมันการจับตาเนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่ในส่วนของตัวกล้องของ vivo เท่านั้นสามารถใช้ได้กับทุกแอปนะครับ TikTok IG เนี่ยเวลาคุณเอาไปไลฟ์เนี่ยมันก็ยังเป็น Eye Auto Focus เอาไปถ่ายวิดีโอใส่ฟิลเตอร์ใส่อะไรเงี้ยใน IG ก็ใช้เป็น Eye Auto Focus ได้ซึ่งมันแบบเย็ดแค่โคตรสุดโคตรเอานะครับแล้วก็การสั่นก็มีมาให้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวเนี้ย crop เยอะกว่า OnePlus Nord CE 2 ด้วยซ้ำก็ถ้าเกิดคุณไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งหรือต้องใช้การสั่นจริงๆผมแนะนำให้ปิดแล้วก็ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยก็การสั่นเนี่ย stabilize เนี่ยนะครับสามารถปรับได้3ระดับนะครับก็คือการสั่นมาตรฐานพิเศษแล้วก็ปิดถ้าเป็นพิเศษเนี่ยมันก็จะ crop เข้าไปอีกนะครับแต่ว่ามันก็จะได้ในส่วนของความลื่นไหลแบบความนิ่งจริงๆนะครับคือในส่วนของพิเศษนะแต่จริงๆเอาจริงมาตรฐานเนี่ยก็พอใช้งานได้แล้วนะครับผมในส่วนของการสั่นนะถ้าแนะนำว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้จะวิ่งไปถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็น rolling มากคุณก็เปิดมาตรฐานไว้แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแบบเฮ้ยช็อตเนี้ยจะต้องการที่จะวิ่งละนะครับวิ่งถ่ายกีฬาอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเปิดเป็นพิเศษได้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะในส่วนของวิดีโอเนี่ยถ่ายได้แค่กล้องหลักกับกล้องซูมนะไม่สามารถถ่ายกล้อง ultra wide ได้นะครับจากที่การใช้งานมานะครับแล้วก็ในส่วนของลูกเล่นนะฮะก็มีในส่วนของโรงภาพยนตร์มาให้นะครับก็คือเป็นการตัดขอบบนขอบล่างให้อัตโนมัตินะครับเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าจอนะ เนี่ยครับแล้วพอผมกดโหมดภาพยนตร์ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะเนี่ยมัน crop แล้วถ้าเกิดคุณถ่ายแนวนอนเนี่ยก็คือเป็นภาพยนตร์ได้เลยนะครับก็เหมาะมากๆสำหรับคุณครูหรือเป็นนักเรียนที่แบบว่าจะเอาไปทำหนังสั้นแล้วต้องการที่ใช้มือถือถ่ายมันตัดขอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนของวิดีโออ่ะผมให้สัก9เต็ม10แล้วกันนะในส่วนของวิดีโอก็หักไปในเรื่องของการสั่นที่มันอาจจะ crop เข้าไปหน่อยนะครับผมหักในเรื่องนี้ไปแล้วกันแต่อย่างอื่นเนี่ยคือดีหมดเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของวิดีโอเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีการปรับค่า F ได้เหมือนตัว OnePlus ที่เรารีวิวไปครั้งที่แล้วแต่ว่าถ้าจะปรับแล้วมันเป็น 720p อะสู้ไม่ใส่มาดีกว่านะครับสู้ไม่ใส่มาดีกว่า vivo ถือว่าโอเคแล้วทำถูกแล้วนะครับในส่วนของวิดีโอก็การโฟกัสก็ถือว่ารวดเร็วมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ smooth พอสมควรเลยนะครับแล้วด้วยความที่การมี auto focus ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยเอาไปทำคอนเทนต์เนี่ยมันเกิด depth เยอะขึ้นนะครับผมในส่วนของ beauty ความงามอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณเปิดโหมด beauty เนี่ยมันจะได้แค่ 720p นะครับอัตรา frame rate เนี่ยก็ได้แค่ 30 นะครับพอคุณเปิดโหมด Beauty ปุ๊บถ่ายได้แค่ HD 30 ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งนะครับก็ให้ 8 เต็ม 10 แล้วกันนะให้ 8 เต็ม 10 นะครับลดไปอีกคะแนนหนึ่งนะเพิ่งนึกขึ้นมาได้นะครับผมอ่ะในส่วนวิดีโอครับรวมๆนะครับกล้องหน้ากล้องหลัง 8 เต็ม 10 ครับในส่วนของเกมนะครับเกมผมไม่ได้ test หนักมากนะก็โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับเกมผมเล่น ROV กับ PUBG 2 เกมนี้นะครับก็เล่นได้ลื่นๆนะครับเปิด 60 เฟรมได้แล้วก็ในส่วนของความร้อนเนี่ยนะครับก็มีความร้อนขึ้นมาน้อยมากๆนะครับแล้วก็แบตเตอรี่โคตรอึดนะครับแบบรีวิวตอน OnePlus อ่ะ 4,500 เนี่ยคิดว่าแบบแบตมันน้อยแล้วมันอึดแล้วนะไอเนี่ย 4,000 อ่ะแม่งอึดพอๆกับ OnePlus เลยนะครับถามว่าเอ้ยมันอึดพอที่จะเล่นแบบทั้งวันได้ไหมมันไม่ได้นะครับผมมองว่าจากการเล่นเนี่ยที่ผมเล่นไป 3-4 ตาเนี่ยมันลดไปประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนติดเกมหนักๆจัดๆเนี่ยอาจจะต้องพกสายชาร์จไปนะคือแบตมันอึดก็จริงแต่ว่าด้วยความ 4,000 มิลลิแอมเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อคนที่จะไปเล่นเกมนะครับก็อาจจะไม่ต้องพกสายชาร์จไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นบ้างนะครับสักวันละตา 2 ตา 3 ตาไว้เล่นแบบฆ่าเวลาตอนพักเที่ยงอะไรเงี้ยนะครับโอเคอันนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ในส่วนของการชาร์จเนี่ยนะครับโอ้โหแบบบอกเลยว่าการชาร์จเนี่ยคือสุดจริงนะครับในส่วนของเกมโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ PUBG เล่นได้นะครับ gyroscope ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีหลอนไม่มีเพี้ยนนะครับผมแต่ว่าก็จะมีในส่วนของเรื่องของลำโพงที่เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเล่น FPS เนี่ยลำโพงเดี่ยวก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับโดยรวมครับผมให้ประมาณ8เต็ม10นะครับในการเล่นเกมนะโอเคทีนี้ต่อไปในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ 4,050 มิลลิแอมเนาะนะครับแล้วก็การชาร์จ 44 วัตต์นะครับก็ชาร์จเนี่ยนะครับตอนนั้นผมเล่นแบตเหลือประมาณ 40% ชาร์จไปอาบน้ำประมาณ 10 นาที 15 นาทีเนี่ยนะครับแบตก็ขึ้นมาประมาณ 80 กว่านะครับ80 กว่าเลยนะครับก็ถือว่าชาร์จเร็วมากๆนะผมไม่กล้าพูดว่า0ถึง100 เท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยโอเค 15 นาทีสมมติว่าแบตคุณเหลือ 30 นะครับแล้วคุณไปทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยสัก 10 นาที 15 นาทีเนี่ยแบตเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณสัก 30-40% ขึ้นไปนะครับบวกๆเลยนะครับผมก็โดยรวมแล้วถือว่าดีครับการชาร์จที่เป็น 44 วัตต์นะครับแล้วก็บวกกับแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมแต่แม่งโคตรอึดในขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับอ่ะทีนี้มาสรุปโดยรวมนะสรุปโดยรวมเลยถ้าเกิดเป็น condition ของอาม่าผมนะครับกล้องหน้า 44 ล้านครับกล้องหลัง 50 ล้านมีโหมด beauty มาให้ถ่ายหน้าเนียนกริบนะครับอาม่าชอบแน่นอนนะครับอันนี้คืออาม่ายังไม่ได้ลองใช้นะครับอาม่าไม่ลองใช้อาม่าอยู่ต่างจังหวัดนะเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์แกทีเดียวนะครับก็มันแบบมันสุดแล้วอะคืออาม่าชอบถ่ายรูปด้วยนะครับมันจะถ่ายดอกไม้อะไรเงี้ยแต่ถ่ายดอกไม้อาจจะใช้ macro อาจจะตรงนี้อาจจะไม่ได้ต้องใช้กล้องหลักเอานะครับหลัก 50 ล้านหน้า 44 ล้านเพียงพอแล้วครับกล้องหลัง Full HD 60 กล้องหน้า Full HD 60 ซึ่งอาม่าผมคงไม่ได้ใช้ถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะครับถ้าใน condition ของคนแก่เนี่ยโดยรวมผมว่าเหลือเหลือเลยอะนะครับ Fast charge 44 วัตต์นะครับคนแก่เนี่ยคือแบบใช้งานน้อยอยู่แล้วต่อวันหนึ่งอะนะครับ 4,000 มิลลิแอมเนี่ยเหลืออยู่แล้ว แล้วแบบต่อให้แบบแบตจะหมดอะเอ้ยมี fast charge ชาร์จแป๊บเดียวก็มาใช้งานได้อีกแล้วนะครับแล้วคนแก่เขาไม่ได้แบบรีบใช้งานเหมือนวัยรุ่นอย่างเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้ Always on Display ได้นะครับตอนแรกผมหาอยู่ว่าเฮ้ยมันมีหรือเปล่านะครับก็มีแล้วก็ในเรื่องของการปลดล็อกนะครับก็มีทั้งสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนนิ้วมือนะครับใต้จอได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมันมากกว่า OnePlus Nord CE 2ครับคือ OnePlus Nord CE 2อ่ะมันไม่มี Always on Display แล้วก็เป็นแบบตัวสแกนนิ้วมือตรงนี้ให้ครับมันเป็น Always on Display อย่างเดียวแต่ว่าเวลาเราจะปลดล็อกเนี่ยของ OnePlus นะมันต้องกดตัวที่เปิดเนี่ยแบบนี้ก่อนมันถึงจะเข้าสู่โหมด Security ที่แบบคุณจะสแกนหน้าหรือคุณจะแบบสแกนลายนิ้วมือซึ่งมันสำหรับผมนะผมมองว่ามันยุ่งยากอ่ะคือทำไมจะต้องกดทีหนึ่งใช่ปะแต่ตัวไอตัว vivo ตัวนี้ครับ V23e เนี่ยคือมันมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือมาให้เลยแล้วเราก็สามารถกดแบบ ติดเลยนะครับผมคือข้อดีของมันนะครับก็คือมันมีมาให้มันมีตัวสแกนนี้มาให้แต่ว่าเวลาเราสแกนเราต้องเอานิ้วตรงๆครับถ้าเกิดว่านิ้วไม่ตรงเนี่ย สแกนไม่ติดนะครับเนี่ยสแกนไม่ติดต้องนิ้วตรงนะครับเดี๋ยวผมลองนิ้วตรงดูปึ๊บ เนี่ยมันต้องนิ้วตรงนะครับมันถึงจะสแกนติดข้อดีของมันก็คือมันมีสแกนนิ้วมือใน Always On ให้แต่ข้อเสียก็คือว่าไม่สามารถสแกนข้างๆได้นะครับต้องสแกนตรงๆเท่านั้นนะครับก็อาจจะมีบางสถานการณ์ที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สะดวกนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาส่วนตัวมากไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอันนี้ใน condition ของอาม่าเรียบร้อยนะครับ Type C ชาร์จ 44 วัตต์แบต 4,000 มิลลิแอมที่โคตรอึดหน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วกล้องหน้า 44 ล้านกล้องหลัง 50 ล้านมี Ultra Wide 8 ล้านซึ่ง Ultra Wide เดาว่าอาม่าก็คงไม่ใช้นะครับแล้วโหมด AI ของมันก็โคตรดีนะครับคือ AI มันอะเวลาเราแบบว่ายกกล้องขึ้นมาถ่ายใช่ปะสมมติว่าถ่ายคนอะ AI มันจะแบบว่า optimize นะครับมันจะขึ้นเลยครับว่าคนมันจะขึ้นว่าคนแล้วมันจะ optimize สีเลยครับถ่ายดอกไม้มันก็จะขึ้นว่าดอกไม้แล้วมันก็ optimize สีมันจะเร่งสีสดมากกว่าการถ่ายคนนะครับพอถ่ายคนเนี่ยมันจะเร่งให้สว่างเร่งให้หวานมีทั้งในส่วนของกล้องหน้าและกล้องหลังนะซึ่งมันแบบแม่งเข้าสุดแต่ว่าในส่วนของ AI นะครับ AI เนี่ยมีแค่กล้องหลังนะครับกล้องหน้าเนี่ยมัน beauty อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น OnePlus Nord CE 2เนี่ยนะครับ AI มันจะได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราพูดถึง condition ของวัยรุ่นบ้างล่ะวัยรุ่นเนี่ยถ้าจะซื้อตัวนี้ไปใช้เป็นไงบ้างผมมองว่าเหมาะกับคุณผู้หญิงผมว่าเหมาะกับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ชอบถ่ายรูปเป็นหลักนะครับถ้าเป็นคุณผู้ชายผมจะแนะนำให้ไปใช้ Nord มากกว่า Nord มันดูแบบดูผู้ชายกว่าแต่อันนี้คือคุณดูดิดูรูปทรงมันดิมันผู้หญิงจัดๆเลยอะนะครับมันเป็นผู้หญิงที่แบบไฮโซในการใช้แล้วก็ด้วยความกล้องของมันที่มัน beauty ด้วยนะครับจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะครับแล้วก็คุณผู้หญิงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคุณจะแยกระหว่าง 60 เฮิร์ตซ์ 90 เฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยออกหรือเปล่านะคือด้วยความที่มันเป็น 60 เฮิร์ตซ์เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่เคยใช้แบบพวกโทรศัพท์ที่เป็น 90 เฮิร์ตซ์ 120 เฮิร์ตซ์มาก่อนเนี่ยนะครับ 60 เฮิร์ตซ์มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับและการเล่นโซเชียลการอะไรเงี้ยมันก็โอเคตัวเนี้ยจะเหมาะกับสายกล้องมากๆ V23e เนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะกับคนใช้งานเรื่องกล้องเป็นหลักกล้องเป็นหลักโซเชียลเป็นรองแล้วก็เกมเนี่ยสุดท้ายเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับในการรีวิวนะครับตัว vivo v23e ถามผมว่าน่าซื้อไหมผมเนี่ยได้ราคามาประมาณ 9,000 กว่าคุ้มอยู่แล้วแล้ว rate ราคา 13,000 บาทเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้งานมากๆนะครับผมคือสมมติว่าถ้าเราเทียบ rate 13,000เนาะ13,000เนี่ยถ้าเป็นฝั่ง iPhone เนี่ย13,000มันต้องไปเทียบกับอะไรวะ SE 2 หรือ SE 3นี่แหละประมาณเนี้ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยผมมองว่า vivo เนี่ยฟังก์ชันครบกว่าโอเคเรื่องของความแรงเรื่องของแบรนด์อาจจะสู้ iPhone ไม่ได้แต่ฟังก์ชันแม่งมีมาให้เยอะมากๆนะสมมติว่าถ้าผมมีงบ 13,000แล้วผมจะซื้อโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งอะผมไม่เลือก iPhone นะเอาจริงๆต่อให้ผมเป็น iPhone user อะสมมติว่าเงินผมมีหมื่นกว่าบาทเนี่ยแล้วแบบต้องเลือกระหว่างตัว vivo กับตัว iPhone เนี่ย SE เนี่ยผมเลือกตัวเนี้ยดีกว่าจอใหญ่กว่ากล้องสวยกว่าเทคโนโลยีอะไรเงี้ยมาใหม่กว่านะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว vivo v23e นะครับใครสนใจก็สามารถหาสั่งซื้อได้ตามร้านขายโทรศัพท์ชั้นนำทั่วไปนะครับจะเป็นออนไลน์ก็ดี walk in ก็ดีนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สิ่งทั้งหมดที่ผมรีวิวในวันนี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นแหละครับแล้วก็ based condition ที่ผมจะซื้อให้อาม่าเท่านั้นนะก็อาจจะมีเลขสเปคอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปในที่นี้ก็กราบขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับใต้วิดีโอผมได้นะครับโปรดใช้คำสุภาพในการคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครอยากให้ผมรีวิวอะไรทำอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้ดูขอกันได้นะครับผมเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ